สถพระวิหาร พระอัฏฐารสวิหารหลวงพ่อโต วิหารหลวงพ่อดำ และสักการะพระบรมสารีริกธาตุบนพระบรมบรรพตภูเขาทอง ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะ มีพิธีถวายผ้าอาบน้ำฝน เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา และจบด้วยพิธีเวียนเทียนขึ้นบนพระบรมบรรพตภูเขาทองด้วย วันนี้คนจะไปวัดกันเยอะจริงๆนะคะไปทำบุญตักบาตรตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับ
แล้วก็ช่วงเย็นช่วงค่ำต่อเนื่องไปเวียนเทียนกันค่ะ
ครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เป็นวันเข้าพรรษา
วันเข้าพรรษา วันเข้าพรรษาเนี่ยจะหยุดเฉพาะราชการ เอกชนจะทำงานตามปกติ
ครับคุณนิธินาถนี่ธรรมะธรรมโมนะฮะ
ตลอดเวลา
<laughs> รู้หลักธรรมคำสอนอย่างดี
ค่ะ
ส่วนผมนี่คนบาป
ว้ายไม่ใช่สิไม่ใช่สิ
ผมเป็นคริสเตียน
ค่ะ
แต่ว่าเข้าใจเรื่องของทางพุทธเพราะผมเคยบวชมา
เคยนับถือศาสนาพุทธมาก่อนค่ะ
ก่อน ใช่ครับ มาดูเรื่องของคดีอาชญากรรมนะฮะวันนี้ก็มีหลายเรื่องเหมือนกันเอาเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมดูแล้วหดหู่หัวใจ มีผู้หญิงท่านหนึ่งครับอายุ50ปีชื่อคุณกัญญาคล้ายเมืองไปร้องหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ บอกว่าน้องสาวตัวเองเป็นครูโรงเรียนเอกชนครูสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนเอกชนในจังหวัดนครปฐมนะครับมีลูกชาย2คนคนหนึ่งอายุ15คนหนึ่งอายุ11ปี
คือลูกก็โตแล้วเนาะ
สามีเนี่ยกินแต่เหล้า ก็เลยขอแยกทาง กันได้ประมาณเดือนหนึ่งจู่ๆสามีก็ มาบอกภรรยาบอกว่าไม่สบาย ช่วยซื้อข้าวซื้อน้ำไปเยี่ยมหน่อย ภรรยาก็สงสารนะก็ไปกับลูกชาย2คน ซื้อข้าวซื้ออาหารไปเยี่ยม พอไปถึงบ้านก็พบว่าสามีไม่ได้ป่วยนี่ คือสามีแกล้งออกอุบายว่าป่วยแต่ไม่ได้ป่วย ภรรยาก็เห็นว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ไม่เข้าบ้านแล้วกัน ก็เลยเอากับข้าวกับปลาที่ซื้อเนี่ยวางไว้หน้ารั้วบ้าน หลังจากนั้น ลูกๆ2คนก็จะเดินออก ปรากฏผู้ชายซึ่งเป็นสามีเนี่ยนะครับโกรธฮะ บอกทำอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวจะฆ่าให้หมด ทุกคนเลย วิ่งเข้าไปในบ้านไปหยิบมีดหลังครัว แล้วก็ออกมาหน้าประตูไล่แทง แม่ลูก3คนวิ่งกระจัดกระจายคนละทิศละทาง พี่สาวเล่าให้ฟังนะฮะ หลังจากวิ่งหนีกันเสร็จ ผู้ชายคนนี้ไม่หยุดฮะ กลับเข้าบ้านไปเอา ถุงแกลลอนน้ำมัน เสร็จแล้วขึ้นจักรยานยนต์ของฝ่ายผู้หญิงซึ่งขับมานะฮะภรรยาในขับมานะครับขี่จักรยานยนต์ไล่ตามภรรยาตัวเองซึ่งวิ่งหนี วิ่งไปได้ประมาณ100 เมตรก็ไปสะดุดเนินหญ้าล้มลง สามีเนี่ย เอาน้ำมันที่ตามมาไปลาดภรรยาตัวเองตอนหน้าลูกนะฮะ ลาดเสร็จ หยิบไฟแช็กจากกระเป๋า จุดเข้าไปเผาทั้งเป็นนะ ภรรยาเนี่ยไฟลุกทั้งตัวร้องโอดโอยขอความช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเลือดเย็นมากฮะเผาเสร็จทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วขี่จักรยานยนต์กลับบ้านหน้าตาเฉยฮะ ลูกชายต้องวิ่งไปตาม ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยให้มาช่วยดับไฟ พาแม่ส่งโรงพยาบาล คุณแม่ที่ถูกไฟเผาชื่อคุณดวงจิตบุญพระหรือครูเอี้ยงอายุ 44 ปี เป็นครูสอนภาษาอังกฤษโรงเรียนบอสโกพิทักษ์โรงเรียนเอกชนในจังหวัดนครปฐมนะครับอาการของแม่นี่สาหัสเลยครับสภาพก็คือถูกไฟไหม้หลายจุดบริเวณใบหน้าผมเนี่ยไม่เหลือเลยฮะใบหน้า หลายตำแหน่งเป็นแผลเวอะหวะผู้พอง จากสภาพที่ถูกไฟไหม้ พี่สาวคือคุณกัญญาเนี่ย มาร้องขอสื่อมวลชนให้ช่วยหน่อยเพราะว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วปรากฏโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมเนี่ยเขาเรียกเก็บค่าผ่าตัดรักษาพยาบาล 180,000ตัวเองไม่มีตังค์
ซึ่งเยอะมาก
มีเงินก้อนหนึ่ง ยังชำระไม่หมด อีกร่วม 80,000 กว่าบาทก็เลยขอผู้ใจบุญช่วยหน่อยเพราะว่า ญาติญาติก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไร ตัวคุณดวงจิตซึ่งถูกไฟคลอกเนี่ย ก็มีลูกต้องดูแล เงินเดือนก็ไม่เยอะค่ารักษาพยาบาลแพงขนาดนี้ ลำบากสู้ไม่ไหวช่วยหน่อยเนี่ยครับเขาก็เลยขอร้องนะ
ค่ะ คือทางบรรดาคุณครูเพื่อนร่วมโรงเรียนเองก็ช่วยกันมาก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะแต่ว่าคือหลังจากนี้ไปอ่ะหลังจากออกจากโรงพยาบาลมันต้องมีค่าดูแลรักษาพยาบาลอีกเยอะมากๆก็เลยเนี่ยแหละค่ะออกมาแจ้งข่าว
ลงขันไปแล้วอ่ะ นี่ไม่รู้จะทำงานต่อได้เมื่อไหร่นะฮะคือสภาพแบบนี้สงสัยต้องอยู่กันอาจจะเป็นปีฮะคือกว่าจะพักฟื้นอีกแล้วต้องกลับมาผ่าตัด
ใช่
เป็นระยะอีกนะฮะคือต้องมาแต่งโฉมแต่งอะไรทำแผลอีกอะไรอีกไม่ใช่ง่ายฮะแล้วระหว่างนี้เนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรกินโรงเรียนเขาก็มีน้ำใจนะครับมีเงินสงเคราะห์เนี่ยช่วยแต่ว่ามันไม่พอ ทีนี้ผมสงสัยอยู่เขาบอกว่าถ้าใช้เงินสงเคราะห์แล้วไม่สามารถใช้บัตร30 บาทได้ อันนี้ทางฝั่งญาติของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ค่ะ
เล่าให้ฟัง ก็เลยเดี๋ยวต้องไปดูกับกระทรวงสาธารณสุขปกติแล้วเนี่ยนะครับถูกเหตุการณ์แบบนี้มาเนี่ย ต้องสามารถช่วยได้นะฮะคือ30 บาทคลุมหมดฮะไม่ต้องควักจ่าย ความจริงโรงพยาบาลทำเรื่องได้มันเป็นแค่เรื่องของกฎกติกาเอง ไม่ต้องถึงขนาดต้องควักเงินเป็นไม่รู้ต้องไปกู้เป็นหนี้เป็นสินหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวไปดูฮะมันมีทางช่วยนะฮะมันมีทางออกอยู่นะฮะเพียงแต่ประเด็นที่เขากังวลก็คือเงินค่าเลี้ยงดูค่ากินน่ะ หลังจากนี้ไปจะอยู่ยังไงเพราะว่าลูกๆ2 คนต้องกินและคุณแม่ก็บาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ฝ่ายผู้ชายถูกตำรวจจับไปแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ตามรายงานเขาบอกว่าไม่ค่อยสะทกสะท้านนะ
อืม
เลือดเย็นอำมหิตนะโอ้ดูนะ
ค่ะ
แม่ดูแล้วหดหูใจฮะ
สภาพจิตใจทั้งครอบครัวแย่เลยนะทั้งตัวคุณแม่แน่นอนว่าโดนเข้าไปแบบนี้แล้วลูกอีก2 คนพ่อทำกับแม่พ่อตัวเองด้วยทำกับแม่ด้วยนี่นะคะ
โอ้ไม่ไหว นี่เรื่องหนึ่งเรื่องครูนะฮะ
ค่ะ มาดูเรื่องของนักศึกษาซะหน่อยก็แล้วกันนะคะมีกรณีวันนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่ของทางข่าวสดคือมีน้องกลุ่มของนักศึกษาราชภัฏสวนดุสิตเนี่ยเขาไป ทำธุระกันนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยระหว่างจะกลับบ้านเขาก็ไปนั่งอยู่บนเชิงสะพานแห่งหนึ่งแล้วบังเอิญว่ามีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยหลังจากนั่งอยู่บนขอบสะพานพลัดตกลงไปในแม่น้ำมีการกระโดดลงไปช่วยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนที่ผ่านมาในท้องที่ของสน.บวรมงคล รับแจ้งเหตุว่ามีคนเนี่ยพลัดตกลงไปในแม่น้ำตรงเชิงสะพานกรุงธนบุรีท้องที่ของเขตบางพลัดนะคะเป็นกลุ่มนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตน้องๆกลุ่มนี้กำลังยืนคุยกันอยู่ด้วยความตื่นตระหนกก็มีการแจ้งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อนเนี่ยจมน้ำหายไปชื่อว่านายกัมปนาทกันสกุลหรือตุลอายุ19ปีเป็นนักศึกษาชั้นปีที่1นิเทศศาสตร์อย่างที่เห็นในภาพว่าน้องหน้าตาดี
หล่อหล่อเลย
น้องหน้าตาดีน้องเขาเรียกว่าเป็นเดือนคณะถ้าเป็นผู้หญิงเขาจะเรียกเป็นดาวคณะแต่น้องนี่เป็นเดือนของมหาวิทยาลัยด้วยก่อนหน้านี้เคยไป
ก็ดาวอ่ะดาวคณะ
casting เป็นนักแสดงที่ Workpoint มาแล้วนะคะน้องเนี่ยเขาก็ เพื่อนๆเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกว่าตอนเลิกเรียนตัวเองกับเพื่อนๆเนี่ย4คนรวมทั้งน้องกัปปนาทเนี่ยไปกินข้าวกันที่ซอยสวนอ้อยก็กินกันนั่งคุยกันไปจนดึกอะค่ะตี 2ก็เดินกันมาที่สะพานสังฮีมานั่งคุยกันต่อแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อน้องตีขึ้นไปนั่งบนราวสะพานแต่ปรากฏว่าเสียหลักหงายหลังตกลงมาในแม่น้ำค่ะตัวของน้องที่เล่าให้ฟังคือน้องณัฐวุฒิวิสุทธิการหรือน้องกัน ตัวน้องกันเองเนี่ยกระโดดลงไปกับน้องตุลคนที่หายไปเนี่ยนะคะกระโดดน้ำลงไปช่วยน้องตีน้องกันเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากจุดที่ตกน้ำอยู่ห่างจากฝั่งประมาณ20เมตรแล้วตอนนั้นเนี่ยน้ำไหลเชี่ยวมากก็พยายามช่วยแล้วในที่สุดก็ช่วยน้องตีคือคนที่ตกน้ำลงไปเนี่ยช่วยได้สำเร็จแต่ทีนี้มันมืดตี 2ตี 3เนี่ยนะคะกระแสน้ำก็ไหลแรง ซัดเอาน้องกัมปนาทเนี่ยจมหายไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆพยายามช่วยกันแต่หมดแรงน้ำมันไหลแรงจริงๆ ก็เลยว่ายกันขึ้นฝั่งมานั่งรอน้องตุลนะคะแต่ว่าน้องเนี่ยหายไปอย่างไร้วี่แววรีบโทรศัพท์ไปบอกป้าคือ คุณทัศนีกันสกุลซึ่งเป็นป้าของน้องกัปปนาทเนี่ยให้ไปรีบแจ้งความกับตำรวจพอตอนสายๆกลุ่มเพื่อนๆก็ไปกันนะคะที่ราชภัฏสวนดุสิตเนี่ย40 กว่าคนไปที่จุดเกิดเหตุร้องไห้ค่ะจุดธูปนำไปปักไว้ที่โป๊ะของท่าเรือวิงวอนขอให้งมร่างนายกัปปนาทพบแต่ว่าไร้วี่แววนะคะจนตอนนี้วันนี้ก็แน่นอนคงต้องตามหากันตลอดทั้งวันละค่ะตามหาร่างของน้องก็ขอให้น้อง รอดชีวิตขอให้น้ำกระแสน้ำพัดแล้วก็ไปติดอยู่ที่โป๊ะหรือว่าที่เกาะหญ้าหรือที่ใดที่หนึ่งขอให้ยังรอดชีวิตอยู่นะคะ
ครับ ครับ มีน้ำใจนะ ช่วยเพื่อนแต่น้ำมันเชี่ยวเนาะ
ใช่แล้วตัวเองก็จมหายไป
แล้วคือผมเข้าใจว่าเย็นด้วยอ่ะ ใช่ไหมกลางคืนนะมันเย็นน้องไปโอ้โหเวลาแบบนั้นนะ
ดึกๆนะตี 2ตี 3 ค่ะ
มีน้ำใจก็ต้องระวังก็ต่อลาบราดอร์นิดนึงไหม
อันนี้ เป็นอุทาหรณ์เรื่องไปนั่งขอบสะพานเคยเห็นเหมือนกันคนนั่งหลายคนและอันตราย
บางทีมันเผลออ่ะมันหล่นไป
หงายหลังลงไป
วันนี้ผมดูข่าวลาบราดอร์เนี่ยนะคือเป็นหมาพันธุ์หนึ่งที่อยากเลี้ยงนะ
ค่ะ เหรอ
เห็นแล้วกลัวเหมือนกัน
โอ้ตัวมันใหญ่นะ
แต่มันใจดีไงมันขี้เล่นใจดีมันเป็นหมาช่วยคน
เออ อันใช่อันนี้มันก็เล่นแต่มันเล่นไม่เป็นแล้วบังเอิญว่าบุคคลที่มันไปเล่นด้วยเนี่ยเป็น
คือกระแสหนึ่งเขาบอกว่ามันเล่นอีกกระแสหนึ่งก็บอกมันรำคาญเสียงเด็ก
เด็กทารก อ่า โอ้
มัน
เพราะเด็กอาจจะร้องเข้าหูมันหงุดหงิดใช่ไหมมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหมา
เสียงแหลม มันหงุดหงิดมันหงุดหงิด ใช่ฮะ